แตงโมที่ว่าอันนี้อยู่ข้างครัวนะครับผม ก็เกิดมาก็โตแล้ว แล้วทีนี้ก็ผมจะเอาลูกมันไปนะครับ เพราะว่าไก่ก็เขี่ย เครือก็อันนี้หมดแล้วนะครับผม ก็ ทีนี้ก็จะเอาไปผ่าดูเนาะ ไม่เน่านะครับผม ไม่เน่า เนี่ย พอได้กินนะ ขนาดทิ้งเมล็ด ทิ้งเมล็ดให้เกิดเองนะครับผม ลูกใหญ่นะ ประมาณ 2 กิโลนะครับ ลูกใหญ่ เอามาผ่าดูสิ แดงไหม อันนี้คือคุณยายแต๋วกับคุณแม่บูนนะครับ นะครับ สองสาวผมทอง เอ้ย ผมขาวนะครับ นางพญาผมขาวนะครับ
โอ้ย ถั่ว
อ้าว อุ้ย แดงใจวาย เอา ผ่าเบิ่ง ขอตอนหนึ่ง เอ้ย ขอชิ้นหนึ่ง
ยังหูแดง
นะครับผม สวยงามตามท้องเรื่อง นี่คือแตงโม
บัดนี้ก็ในก็
แตงโมปลูกเอาเมล็ดไว้เด้อ
นี่ที่สิเอาในมัน
แตงโมไอ้เกิดเองในข้างครัวนะครับผม เอาไปแช่เนี่ย เอาไปแช่เย็นด้วย
ให้มันเย็น ให้มันแซ่บเนาะ
จะผ่าแตงโมนะครับ
มีดจังซั่นติเว้ย
เดี๋ยวก่อนนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวกินแตงโมก่อน